ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน Global Robotics Games หรือ GRG ธีมในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้คือ เอช ทู โอ Heroes คลิปนี้จะเป็นการแนะนำรูปแบบการแข่งขันประเภท Mobile Robotics ทู สำหรับน้องๆอายุ เก้าถึงสิบสอง ปี และประเภท Mobile Robotics ทรี สำหรับน้องๆอายุ สิบสองถึงสิบหก ปี
และนี่คือสนาม GRG Mobile Robotics ทู and ทรี ค่ะ โดยบนสนามแข่งขันจะมีภารกิจอยู่ดังนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านการบำบัดน้ำ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบการระบายน้ำ วิศวกรด้านโครงสร้างพื้นฐานทางน้ำ เครื่องกดน้ำส่วนเกิน สอง ชิ้น น้ำส่วนเกิน แปด ชิ้น ก๊อกน้ำ หนึ่ง ชิ้น น้ำหมุนเวียน สอง ชิ้น น้ำเสีย สอง ชิ้น แท้งน้ำ หนึ่ง ชิ้น สถานีติดตามการกักเก็บน้ำ สอง ชิ้น เครื่องติดตามน้ำ สี่ ชิ้น เรือคายักสีขาว สอง ชิ้น และเรือคายักสีเขียว สอง ชิ้นค่ะ
โมเดลภารกิจที่ถูกยึดติดกับสนามแข่งขันด้วยเทปกาวสองหน้าได้แก่ เครื่องกดน้ำส่วนเกิน ทั้งสองชิ้น สถานีติดตามการกักเก็บน้ำในแหล่งกักเก็บน้ำทั้งโซนเหนือและโซนใต้ และแท้งน้ำบล็อกน้ำส่วนเกินจะถูกบรรจุอยู่ในเครื่องกดน้ำส่วนเกินเครื่องละ สี่ ชิ้น บุคลากรทั้งสามคนจะถูกจัดวางไว้ในพื้นที่วงกลมดังนี้ ก๊อกน้ำจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของสนามแข่งขัน เครื่องติดตามน้ำจะถูกจัดวางไว้ในพื้นที่วงกลมสีดำดังนี้ภารกิจที่ถูกสุ่มตำแหน่งการวางได้แก่ น้ำหมุนเวียน และน้ำเสีย จะถูกสุ่มวางบนพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านข้างพื้นที่ขนส่งสินค้า เรือคายักสีขาวและเรือคายักสีเขียว จะถูกสุ่มวางในช่องเก็บเรือคายักโซนเหนือและโซนใต้
นี่คือพื้นที่เริ่มต้นของหุ่นยนต์ หุ่นยนต์มีขนาดสูงสุดได้ไม่เกิน ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนติเมตร หากทีมผู้เข้าแข่งขันต้องการใช้อุปกรณ์ใดๆ เพื่อใช้จัดตำแหน่งของหุ่นยนต์ในพื้นที่เริ่มต้น อุปกรณ์นี้จะต้องสร้างจากวัสดุ LEGO โดยจะต้องพอดีกับขนาดสูงสุด ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนติเมตร
อุปกรณ์การสร้างหรือ Construction Equipment หรือเรียกสั้นๆว่า ซี อี เป็นอุปกรณ์ที่จะถูกใช้เพื่อช่วยเหลือทีมผู้เข้าแข่งขันในการจัดส่งภารกิจน้ำส่วนเกิน ไปยังพื้นที่กักเก็บน้ำส่วนเกิน และวางเครื่องติดตามน้ำไว้ที่สถานีติดตามการกักเก็บน้ำ ทีมสามารถวาง ซี อี ได้หลายชิ้นในพื้นที่การสร้าง ซี อี สามารถขยายเข้าไปในพื้นที่กักเก็บน้ำได้ แต่ฐานของ ซี อี จะต้องอยู่ในพื้นที่การสร้างเท่านั้น
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบการระบายน้ำถูกวางไว้ในวงกลมก๊อกน้ำโดยสมบูรณ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการบำบัดน้ำและวิศวกรด้านโครงสร้างพื้นฐานทางน้ำถูกวางไว้ในแหล่งกักเก็บน้ำใดๆก็ตามโดยสมบูรณ์ น้ำส่วนเกินอยู่ภายในพื้นที่กักเก็บน้ำส่วนเกินโดยสมบูรณ์ ด้วยความช่วยเหลือจากอุปกรณ์การสร้างเท่านั้น ก๊อกน้ำถูกหมุน และส่วนปลายหัวฉีดของก๊อกน้ำอยู่เหนือพื้นที่สีเหลือง ชิ้นส่วนน้ำหมุนเวียนถูกวางไว้ในแหล่งกักเก็บน้ำโดยสมบูรณ์ เรือคายักสีขาวอยู่ในแหล่งกักเก็บน้ำโซนเหนือโดยสมบูรณ์ เรือคายักสีเขียวอยู่ในแหล่งกักเก็บน้ำโซนใต้โดยสมบูรณ์ เครื่องติดตามน้ำแขวนอยู่ที่ชั้นวางชั้นที่หนึ่งอย่างอิสระสูงสุดหนึ่งเครื่อง เครื่องติดตามน้ำแขวนอยู่ที่ชั้นวางชั้นที่สองอย่างอิสระสูงสุดหนึ่งเครื่อง แท้งน้ำถูกล็อกไว้ที่ตำแหน่งด้านบน หลังจากที่ set up หุ่นยนต์ในพื้นที่เริ่มต้นรวมถึง ซี อี แล้ว จากนั้นเริ่มเกม ทีมจะเลือกทำภารกิจใดก่อนหลังก็ได้ หุ่นยนต์สามารถไปรวบรวมโมเดลภารกิจไปไว้ยังพื้นที่ขนส่งสินค้า หรือ Loading Bay เมื่อหุ่นยนต์หยุดนิ่งอยู่ภายในพื้นที่ Loading Bay โดยสมบูรณ์ ทีมสามารถหยิบชิ้นส่วนโมเดลภารกิจใดๆ ยกเว้นเรือคายักด้วยมือ เพื่อเอาไปใส่ที่ ซี อี หลังจากที่ใส่โมเดลภารกิจเสร็จสิ้น ทีมสามารถปรับเปลี่ยนโปรแกรม ปรับเปลี่ยนตำแหน่งของหุ่นยนต์ เพื่อให้หุ่นยนต์กลับไปทำงานอีกครั้งได้ หลังจากนั้น ซี อี ต้องได้รับการเปิดใช้งานหรือความช่วยเหลือจากหุ่นยนต์เพียงเท่านั้นในการปลดปล่อยชิ้นส่วนภารกิจไปยังพื้นที่เป้าหมาย
ผู้เข้าแข่งขันสามารถศึกษารายละเอียดกติกาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นี้ได้เลย หากผู้ใดสนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มาสมัครกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด